ชื่ออุ๋มศรีวันครูสิริมงคลค่ะ ก็เข้ามาสมัครเรียนคลาสสอนไลฟ์สด สิบสี่ วันของโค้ชโอป้าอีสานนะคะ ต้องขอบอกเลยคือคือตัวอุ๋มอะค่ะ คือทำงานประจำในช่วงนี้เป็นช่วงปลายปี เวลาค่อนข้างจะ วุ่นวายวุ่นวายนิดนึง ก็จะ ค่อยๆเรียนไปอย่างช้าๆนะคะ ต้องต้องขอโทษโค้ชนิดนึงนะคะ อาจจะช้านิดนึง แต่ก็คือกำลังพยายามฟังอยู่นะคะ กับฟังไลฟ์ย้อนหลังนะคะ แล้วก็ ฟังยังไม่ถึงขั้นที่จะออกออกไลฟ์สด แต่ว่าตั้งแต่ day แรกอะค่ะ คือเนื้อหาเข้มข้นมากค่ะ ประทับใจมากก็คือ คือ มันมันคุ้มคุ้มค่ายิ่งกว่าราคาที่ที่ได้ลงไปอีกค่ะ คือ พี่อุ๋มเนี่ยคือติดตาม โค้ชโอปป้าอีสานเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นๆแล้วนะคะ เห็น การพัฒนาที่สุดยอดมากเลยนะคะ เป็นคนที่แบบมีพลังในการถ่ายทอด แล้วก็เป็นคนที่แบบ พูดแบบตรงๆแบบโหยแบบบางทีคือเราฟังแล้วแบบเฮ้ยสะอึกเหมือนกันอ่ะ เฮ้ยมันแบบจี้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่เขาพูดตรง เขาพูดตรงแล้วมันพูดถูกต้อง ทุกอย่างที่เขาพูดมาถูกหมดเลยนะคะ ถ้าเราฟังแล้วเราเอาไปใช้ พี่อุ๋มก็จะพยายามเป็นลูกศิษย์ ให้ได้ให้ได้ดีที่สุดนะคะ ก็จะพยายามเจียดเวลาอะไรยังไงต้อง ตอนนี้คืออยู่ในช่วงระหว่างที่ฟังในช่วงต้นๆอยู่ ยังไม่ได้ถึงที่ในขั้นตอนที่จะออกมาไลฟ์นะคะ เนื้อหา ที่โค้ชถ่ายทอดประทับใจมากค่ะ มันแบบมันแน่นมัน มันอัดล้นจริงๆ แล้วก็โค้ชเนี่ยค่ะ ทุ่มเทพลังในการถ่ายทอด ที่จะ มอบให้เราแบ่งปันให้เราคือแบบไม่กักจริงๆ เทคนิคต่างๆแบบคือสอนละเอียดอะค่ะ คือสอนแบบว่า สอนแบบไม่ได้คิดว่าเฮ้ยราคาแค่นี้นะฉันให้แค่นี้ แต่ให้แบบให้แบบอยากให้เราสำเร็จ ให้แบบคือจุดมุ่งหมายคืออยากให้เราแบบว่า ทำได้แล้วทำสำเร็จอะค่ะ อันนี้ต้องชื่นชมแล้วก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ คือคือเป็นคนที่แบ่งปันจริงๆ พร้อมที่จะให้จริงๆในความรู้นะคะ และเป็นคนที่เก่งมากอะความรู้หลากหลาย ทุกอย่างมันเอามาแมทใช้กันได้หมดเลยค่ะ เออแล้วก็ พี่อุ๋มเชื่อตอนนี้นะคะ เวลาเนี่ยที่พี่อุ๋มอัดเนี่ย ตอนนี้มันเป็นเวลา ตีสามยี่สิบห้านาทีค่ะ พี่อุ๋มพอดีตื่นขึ้นมาแล้วก็พอดีมาเห็น อ่าเฟซตัวนี้ก็อ่านดูแล้วก็อ้าวโอ้ยไม่ได้การละ ตอนนี้คือ มี สิบเอ็ด คนแล้วที่ได้รางวัล คลาสของเกี่ยวกับยิงแอดโฆษณานะคะ ก็ไม่ได้สิคะ เดี๋ยวกลัวไม่พลาด ก็เลยแบบโอ้ยไม่ได้แล้วฉันก็มาแบบใส่เสื้อผ้าและที่สำคัญค่ะ จะถูกจะแพงยังไงก็ต้องปากแดงไว้ก่อนนะคะ ตามคอนเซปต์ตามคอนเซปต์ของโค้ชนะคะต้องปากแดงนะคะ เดี๋ยวหลังต้องถอย ลิปสติกของโค้ช โอปป้าอีสานมาใช้บ้างนะคะอ่าจะได้ปากแดงสวยๆนะคะอ่าแล้วทีนี้ก็ ตีสามกว่าเนี่ยค่ะอ่านี่กลางดึกเลยแล้วเดี๋ยวพออัดเสร็จนะคะจะส่งเลยค่ะโอ้พี่อุ๋มไม่แน่ใจว่ามันกี่นาทีแล้วอะค่ะมันเกินหนึ่งนาทีได้ไหมคะ โค้ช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 คะมันเกินหนึ่งนาทีเนาะโอเคงั้นพี่อุ๋มจบเท่านี้ก่อนค่ะอย่างที่บอกค่ะประทับใจนะคะคุณภาพคับล้นแก้วจริงๆค่ะของโค้ชโอปป้าอีสานค่ะขอบคุณมากค่ะ